นี่ครับต้องอาศัยการเดินไปแต่ว่ายังหาวิธีถ้าเกิดว่าได้เอาของออกยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะเอาออกยังไงเดี๋ยวก็กำลังหาวิธีกันอยู่นะครับ ก็วันนี้นะครับมา ดูของเก่านะครับแถว ย่านเจริญกรุงนะครับ ก็ ต้องบอกกันว่า รถเข้าไม่ได้นะ <laughs> รถเข้าไม่ได้นะครับเดี๋ยวก็เลยจะพา มาดูบรรยากาศนะครับ ที่นี่ก็ซอยนี้สัญจรด้วยมอเตอร์ไซค์นะครับรถเข้าไม่ได้ นะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยว อาจจะมีคลิปดีๆลงใน YouTube นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ